เก็บอาการบ่ แม่นหยังนี่
ไผกินบัดนี้บ่เก็บ โอ้ย
เอา
ไป อย่าไปกิน มันคายเครื่องแล้ว
เฮ้ย แต่อาการบอกจะกู
โอ้ย โอ้ย ตาย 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 โอ้ย ตาย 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 ตาย
โอ้ย
เออ
ล่าสุดหมูกระทะ
เฮากินนะวิว เฮาก็ยังวนไป เฮาจะไดเอท ไดเอท เฮากินอ่างเฮาได้แล้ว
กินทันบ่เนาะ
บ่แม่น ตักมาสู่ปีกินก็เลยซิมเบิ่ง
มา มีแต่กูนี่ล่ะ
มันคือกินเบิดหลายแท้
กูหิว กูหิว กูบ่ได้กินข้าว
เฮาเลยอยากซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บปานนั้นบ่
ยามใดก็ยามนั้น กูบอกว่ากูจะไดเอท อย่ามากินอ่างกู
อ่าฮะ
ก็อดบ่ได้
กูกินหลายกว่าหมู่พร้อม
หิว หิวยัง กูสิได้ปิดกล้อง หิวยัง ฮะ
มันสิขาดตอน
หิวแล้วบ่ เออ เออ ปิดกล้องก็ได้กัน
กูบ่ได้จับ กูบ่ได้จับเด้อมึง
กูเลยบอกแต่ไม่ได้กินกู
อุ๊ย คือแซ่บ
ปากแดงมึง
คล้ายขนมอ่ะ
ขนม แต่มันเป็นช็อกโกแลตนะมึง
ช็อกโกแลตของปลอม
แม่นบ่ ของปลอมก็คือเก่า มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวนะ หา อู้ แม่ค้ามาเอง ป๊าด
แล้วมาเบิ่งที่ล่ะนี่ มาดูผลงาน
เดี๋ยวนะ
ทำการแสดงมานี่
สู้สั่งหยังมานี่
เอาเว้ย ไผอยากกินก็กินเด้อ บ่ได้สั่ง
บ่ได้สั่งเด้อ บ่ได้สั่งเด้อ บ่ได้
ผู้ใดสั่งเลย
เอาส่งผิดบ่สั่ง
ส่งผิดหม่องแน่นี่ มีแต่คนลดหุ่นแน่นี่
ไหนก็สิมีกิน
แม่ค้าก็กินบ่ได้ได้บัดแม่ค้า
เอา
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ฉันถือได้ ของฟรีลงนี่โลดนะ
ได้ถือมากก็ถือมาโลดซะ
มันก็ฟรีอยู่แล้วล่ะ เขาก็บ่ได้เคยจ่ายเงินเดือนจักเทื่อ
บ่
ลูกก็จนบ่ถ่า
ปิดคลิปก่อน
เอา
ที่ว่าเฮาบ่จ่ายจักเทื่อ
เขาฮู้กันเบิดแล้ว
บ่แม่น เฮาโอนแล้ว เห็นมาอยู่นอกบ้านก็ให้ตำอยู่ปกปกปันอยู่ ถ้าฮู้ว่าสังกะสีที่ฉันปีนลงน่ะมันสิ สูเฮ็ดบาป
มึงยืนมาอย่างนี้ห้องปิ๊กบ่
ถ้าเป็นผู้บ่ฮู้มันสิว่า
อ่ะ ปิ๊กนี่ล่ะ ซื้อมาให้ปิ๊กนี่
ปิ๊กบ่ได้กินข้าวแต่มื้อเช้านี่ โคกบ่หันกับปิ๊ก อันนี้กับปิ๊ก โคกนี่กับปิ๊ก
คักแน่แท้นี่ก็ได้
บัดนี้อันสามแก้วนี่ก็
ฮักข่อย
เป็นพวกบ่มีเอ็นมีเส้น
เทลงบ่
เออ
มีอยู่เอ็นนะ
ไผกิน ปิ๊กบ่
ปิ๊ก
ว่ากินก็เทด้วย
ห้ามนอนเด้อ ถ้าฉันบ่นอนพวกเธอก็บ่ต้องนอน
แต่ว่า
เอาก็อยู่เป็นหมู่เจ้า ที่จริงนั่นอยากนอนแล้ว แต่ว่าลิตนเจ้าอยู่เป็นหมู่เจ้า ย่านเจ้าเหงาก็เลยสั่งตำบักหุ่งเจ้ามา
เจ้าต้องโทรปลุกข่อยเด้อ
อยู่ไกลกันยังไงก็บ่รู้เนาะ
ถ้าเจ้าบ่โทรปลุกข่อย ข่อยบ่ตื่นเด้
เกิดอีหยังปงเปิ้นปงปางมากอะ อันนี้เด้อ อยู่ไกลหมู่ได้เนี่ย
บ่ฮู้เด้อ แต่ว่า
ปากแดงๆ
ทาลิปบ่
แต่ว่ามื้ออื่นเช้านี่ต้องปลุกกันเด้อ ไผก็ได้ แต่เดิกๆโลด เพราะว่าเพื่อสิเขียนคิ้วแล้วแต่ค่าข้าง
เอาเงินลงได้ไหมไปตลาดนี่
เอาแล้วหาเงิน
บ่จ่าย
เขาหูอยู่
ไม่มี ไม่หนีไม่จ่าย
ตัวนี้เขา
เขาบ่เคยจ่ายฉันได้
ร้านนี้เขาเป๊ะ
ใส่ย้อนหลังอยู่บ่ตีนนี่
ตีน
นี่ได้
คงที่แล้วบ่อลังการกัน
กำลัง
ว่างตีนแม่ค่ะ
กินแม่
ปี เสียหมู่โทรเอิ้นน่ะ หมู่เขาสิตื่นบ่
เออ
โอ้ย เออบีดนั่นตื่นอยู่แล้ว เออบีดนั่น
สรุปแล้วเอาไปมาให้เออบีโทรเอิ้น
สรุปว่าฉันไป
มึงนั่นล่ะวิวตื่นอยู่แล้วมึงนั่น
ฉัน
แอบคือว่าแอบบ่กิน
ฉันนั่งสิเสียบไก่ เสียบไก่แล้วแล้วฉันก็สิไป
ก็เลยสิบ่ได้เสียบ ย้อนซุ่มนี่แมันบ่
แม่น ฉันกำลังสิ ฉันต้มน้ำ ฉันจะได้เติมน้ำอีกเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้ว ฉันกำลัง
ก็ยังมาซื้อมาให้อีปีกิน สูคือสิจับซ้อน
มื้ออื่นนะ ผู้ใดบ่ไปขายของซอยนะ เลี้ยงหลายโตโลดนะมื้ออื่น
ไปแน่ติเบิ่งดู
เจ้าสิซี้ข่อยบ่ได้ ข่อยขายของเฮือน
บักนี้นะ
เอา กำลังสิว่าบักนั้น
ย่านขี้ต้มบ่ได้ไปดอก
ไม่ได้กิน
ปีกูซิมได้คำหนึ่ง
สร้าง
มันเป็นหยังเพื่อน ถ้ากูบ่อิ่มมึงถือกูไม่เด้อ
เออ กูซิมคำเดียว
เธอเคยเห็นปลาตัวเดียวมันเอากับของบ่ เธอนางนำเขา เธอก็ไปขายของซอยฉัน
นั่นเดี๋ยว
เพราะว่าฉันบ่ได้นอนอย่างพวกนี้
เปี่ยม
ที่จริงฉันสินอน
ต้องเข้าใจคำว่า ไปซอยขายเท่ากับไปซอยกิน
มึงดูดหยังนั่น
ปีกเอาไปทำไม
กูบอก เอากูว่าอยู่ห้องกูไปใส่ โอ้ บ่ดีค่ะคืนนี้
นี่หยังนั่นแอบ
ห้องไผ่ ห้องไผ่
ที่จริงฉันน่ะสินอนแล้วเด้นี่ พวกเธอค่ะ
เจ้าต้องปิดเน็ต
ไป บ๊ายบาย
ปิดเน็ตมันก็ไปนำ ปิดเครื่องมันก็ไปนำ อย่าว่าแต่ปิดเน็ต
เพราะว่าแม่ค้าบ่เคยโทรบ่ติด
ถ้าเธอไปเบิ่งคลิปย้อนหลังมันเธอสิฮู้ดีว่าพวกมัน
แม่นอยู่ดอกมื้อนั้น มื้อนั้นเที่ยงคืนบ่ว่า
ความโหดร้าย ความเลวทรามของพวกนี้มันจะ
ย่อง
เกินจะบรรยาย
นอนแล้ว นอนแล้วให้ปลุกบ่ บ่เป็นหยังเอ่ย บ่ต้องปลุก แต่ว่ากูบ่ยอมหนี งงหมดนี่ล่ะ
ฉันเมาเด้มื้อฉันเมาเบียร์ ฉันก็ไปนอน
บ่ต้องปลุกดอกให้เพิ่นนอนโลด แต่ว่าบ่ยอมหนี
มันรอบแรกมันพอทนเด้ รอบแรกอะมันไปกวนเอื้อยกินอะย่าง พอรอบสองมา
กินเลย
ฉันกำลังสิหลับๆดีๆเนาะสู
สู้ฟังไว้
ไผ
สู้ฟังไว้
เป็นไผก็ อันเจ๊นั่นว่าผู้สาว ผู้สาวว่าซั่น มันบ่มีผู้สาวหลายคนดอกสิว่าได้เกิดเป็นไปได้ ฉันก็ทำท่าบ่
แม่นจุ่มเดียวมันบ่
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นก็บ่เป็นหยัง บ่ต้องกวน
ซิมเนาะ ซิม ซิม
ได้ยินเบิดในหูนี่
บ่เป็นหยังดอกอ้าย บ่ต้องปลุกเพิ่นดอก
ปั่นจักรยานมาหา
ปั่นจักรยานหาหมู่คุณครับ มานั่งเฮ็ดโกโหอยู่ข้างตลาดตัว
กินเด็กกันเถอะ ก็ยังตำไห้อยู่
ข้าวเช้าเด้อนี่ ข้าวเช้าได้อิงนี่ ข้าวเช้าเด้อนี่
ใช่อยู่ ปั่นจักรยานอย่างแต่มันย่างเอาติ ย่างแล้วก็แล่น แล่นแล้วก็